สำหรับคนที่เริ่มต้นจะยิงแอด Conversion TikTok เพื่อเพิ่มยอดขาย ผมมี 3 เทคนิคที่ได้ตกผลึกมาแล้ว เมื่อคุณดูคลิปนี้จนจบนะครับ คุณจะสามารถยิงแอด Conversion ได้อย่างเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องเป็นการติดกระดุมเม็ดแรกให้กับการเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจของคุณอย่างยั่งยืน สวัสดีครับ ผมพี่นุกสอนรุกการตลาดออนไลน์นะครับสำหรับคนที่ยิงแอด TikTok มาแล้วนะฮะน่าจะรู้กันดีตั้งแต่ปลายปีก่อนนะครับว่ามันปังมากๆเลยทำให้ทุกๆคนเนี่ยหันมาสนใจตัวนี้มากขึ้น แน่นอนฮะว่าอะไรที่มันมีคนเพิ่มมากขึ้นใช้งานเหมือนกัน มันก็ทำให้เกิดการแข่งขันที่สูงนะครับยอดที่เคยจะได้เนี่ยก็คืออาจจะลดลงไปนิดนึงนะครับดังนั้นจะดีกว่าไหมถ้าสมมตินี้เรามีการยิงแอดเข้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเหนือกว่าคนอื่นอีกชั้นหนึ่งนั่นคือการยิงแอด Conversion แต่ว่าหลายๆคนที่ลองทำแล้วปรากฏว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ปังเหมือนตัว Traffic นะผมจะมีเทคนิคนะฮะที่ทำให้การยิงแอดของ Conversion ของคุณใน TikTok นั้นดีขึ้นนะครับเพราะผมเองเนี่ยก็เคยลองทำมาแล้วนะครับติดตามชมคลิปนี้นะฮะจนจบข้อแรกเลยนะฮะคุณอย่าลืมนะครับว่าตัวยิงแอดใน TikTok เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ sales page แต่ sales page ของคุณนะครับหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าไม่ต้องมีอะไรก็ได้นะครับคุณจะต้องติดตั้งตัว Pixel เอาไว้แล้วนะฮะแล้วติดตั้งอย่างเดียวไม่พอนะครับจะต้องมีการติดตั้งอีเวนต์ครับตัวจับพฤติกรรมในตัว sale page ของคุณนะครับซึ่งสามารถทำได้ในระบบหลังบ้านของ ads.tiktok.com นั่นเองนะครับอันนี้จำเป็นมากๆเลยนะซึ่งตัวอีเวนท์ที่เราจะจับเนี่ยหลักๆนะฮะก็มีคนเข้ามาดูในหน้า sales page นั้นนะครับคนที่กำลังออเดอร์ในหน้า sales page นั้นแล้วที่สำคัญนะฮะตัวสุดท้ายก็คือคนที่ purchase หรือว่าสั่งซื้อสินค้าของเราอันนี้คือตัวอีเวนต์หลักๆนะฮะข้อ 2 ครับคุณจะต้องยิงแบบ traffic ก่อน traffic หรือว่าการเข้าชมเว็บไซต์หรือการส่งคนนะฮะที่เห็นโฆษณาของคุณนะครับแล้วก็กดมาเพื่อที่เข้าไปในหน้า sales page นั้นเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำก่อนเลยนะฮะเพราะว่าขั้นตอนในการยิงแบบ traffic เนี่ยมันจะเป็นการทดสอบโฆษณาไปในตัวนะครับแล้วที่สำคัญนะฮะคุณจะต้องใช้คลิปที่แตกต่างกันในตอนแรกเนี่ยประมาณ 3 คลิปด้วยกันนะฮะอันนี้ถือว่ากำลังดีนะครับแล้วที่สำคัญนะครับหลายๆคนนะที่ยิงแอดปังๆใน traffic ช่วงแรกเนี่ยควรจะต้องมีการเปลี่ยนคลิปนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยสัปดาห์ละ 1 ครั้งจำเป็นต้องทำมากๆเพราะว่าใน TikTok เนี่ยคนอยากจะดูอะไรที่มันแบบเร็วๆนะครับบางทีเราเห็นคลิปตัวเดิมนะมาครั้งที่2เนี่ยก็ไม่อยากจะดูแล้วนะครับมาดูข้อ 3 เลยนะครับคุณสามารถที่จะเริ่มยิงแอด Conversion ได้แล้วนะครับสิ่งที่มันเหนือกว่าคือเรามีข้อมูลมาแล้วครับตัวนั้นอ่ะมันประสบความสำเร็จอย่างไรนะฮะมันทำให้เวลาเรายิง Conversion เนี่ยมันจะมีไอตัว Pixel สามารถเลือกได้แล้วก็สามารถที่จะเลือก Event ได้อีกต่างหากนะครับในช่วงแรกเนี่ยเราต้องยิงแอดนะครับแล้วให้มันเกิดตัว Conversion อย่างน้อยนะครับ50 ครั้งฮะภายใน 1 สัปดาห์แบบนี้ก็ถือว่าการเรียนรู้นะฮะในช่วง learning phase เนี่ยของ Conversion TikTok ถือว่าสมบูรณ์จบเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดนี้นะฮะก็คือ 3 เทคนิคนะครับจะทำให้การยิงแอด Conversion ของคุณนั้นดีขึ้นแล้วก็สร้างยอดขายได้อย่างแน่นอนเลยนะครับผม